เขาลงไปแล้วสองคลิป
สวัสดีค่ะ
อืม
จะพามาทำกะหรี่นะคะ การปั้นกะหรี่จ้า
ต้องบีบให้แน่นๆนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวมันแตกนะคะ เวลาเราทอดนะคะ
มันจะบวมขึ้นใช่ไหมแม่
ค่ะ มันจะบวมขึ้นอยู่หน่อยนึงนะคะ
นี่ไงเขาได้ไปแล้วนี่
นี่ค่ะจับกีบจ้า
ค่ะวิธีทำนะคะจับกีบนะคะ
พร โอ้คนลืมลืมวิธีการลงวิธีการนวดแป้งเขาลงวิธีการนวดแป้งได้ลำลังได้ปะ
นะคะ เสร็จไหมคะ
อุ๊ยสวยเวอร์
นี่นะคะ การทำกะหรี่
สวยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนวดแป้งซะเนาะบาดคนลืมวิธีการโอ้ยนวดแป้งซะเนาะบาดเนาะ
นี่หั่นแป้งจ้า
ค่ะตัดออกนิด
พรเขาลืมค่ะ
อ๋อแป้งก็ทำเป็นโลด้วยใช่ไหม
นึง
นี่ไงเขาลืมลงวิธีการเขาลืมรีก่อนเขาลืมไปปั้นเลยเขาลืมลงลงใหม่กัน
ค่ะ ก็
ไม่ต้องตัดเอาลงไปเลย
นี่นะคะ การรีดแป้งต้องรีดให้เป็นตัวลีๆนะคะ
วิธีการนวดนะคะ
แล้วใส่ไส้นะคะ แล้วก็ติดน้ำนิดนึงเพื่อให้ความให้แป้งมันติดกันค่ะเวลาเราไปทอดเราจะได้ไม่แตกนะคะ
วิ ธี การ อันนี้เขาเรียกนวดแป้งใช่ไหมแม่
ค่ะ อ่า
นวดคือยังไงพร
ทีนี้
ดอเด็กใช่ไหม
นะคะ เดี๋ยวนะคะ การจับกีบเราต้องการนวดนะคะ เราต้องบีบแป้งแล้วก็บิดนะคะ บิดบิดอย่างนี้นะคะ บิดบิดอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ
หาที่ไหนไม่ได้นะคะ
ทำเองกินเองค่ะ
สูตรดั้งเดิมค่ะ สูตรชาววัง
นี่นะคะ
สูตรต้นตำรับอะดิ แต่ว่าเพิ่งคิดสูตร
นี่นะคะ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ใช้ของที่บ้านนะคะ
อืม
มีเขียงมีขวดเราก็ใช้ได้ค่ะ
ค่ะนี่
วิธีการนวด
เออเลิศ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 
ค่ะ นี่ก็มาใส่ไส้นะคะ ใส่ไส้เข้าไป แป้งรูปน้ำนิดนึงเพื่อให้แป้งเราติดกันเฉยๆนะคะ
พอตรงนี้ตรงนี้แม่หายไหมพร
แล้วก็บีบให้แน่น ๆนะคะ เอาใส่ไส้ แล้วก็บีบแล้วก็บิดนะคะ นี่ที่มาของกะหรี่พับค่ะ
ได้ไหม
เออเอาลองไปค่ะครับครับนะคะครับอย่างนี้นะคะ บีบแล้วก็บิด บีบแล้วก็บิด บีบแล้วก็บิดนะคะบีบแล้วก็บิดนะคะ
เออ
ค่ะ แค่นี้ค่ะ
นี่ค่ะ สั่งได้นะคะ ตัวละสิบบาท แต่ละก็ขั้นต่ำก็ร้อยหนึ่งนะคะหนึ่งร้อยบาทสิบตัวนะจ๊ะ สั่งได้ค่ะ ทักแชทได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณแม่ทำให้ค่ะนี่ค่ะ
ถ้าเขียนคุณแบบว่าวาง
แต่ว่าต้อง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 ทักมาก่อนนะคะ
ล่วงหน้านะคะ
ล่วงหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ